บอกเลยนะครับว่านี่คือความภาคภูมิใจนะฮะของพี่น้องชาวโจ๊กเกอร์
ครับ
ทุกๆคน
อันนี้ห้องอะไร
ฟิตเนส
ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
ไม่เอา
เดี๋ยว
ไม่พูดถึงไม่เอา
เก็บเสียง
ไม่มี
กระจกสองชั้นผนังเนี่ยกันเสียงออฟฟิศใหม่พี่ขออะไรอย่างนะ
ขออะไรพี่
ขอห้องน้ำให้มันมีเยอะกว่าออฟฟิศเก่าอะทุกวันนี้กำลังนั่งคุยก็มาดิครับใช่ไหม
ครับครับ
มาละเดี๋ยวชั้นหนึ่งมาละขอแยกเข้าห้องน้ำหน่อยครับแล้วเวลาคุยแม่งเสียงวู้วู้วู้
เด็กเราเยอะเด็กเราเยอะอยากอยู่แล้วมีความสุขเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไม่ต้องใหญ่มาก
ขาดเหลืออะไรช่วยเหลือกันเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน พี่ฮะมาตัดไฟป่ะพี่ เฮ้ย เป็นเรื่องฮะ จะยกมิเตอร์ไปแล้วเนี่ยจะยกมิเตอร์ไปแล้วเนี่ย พี่ ผมเองก็จ่ายตรงต่อเวลานะครับอันนี้คือจะมาตัดไฟฮะหรืออะไรฮะ อ๋อตัดน้ำตัดน้ำ ตัดจริงๆป่ะพี่
จริงนี่ครับ
100 กว่าบาทเองครับพี่
สรุปบ้านพี่ป่ะเนี่ย ของบริษัทโจ๊กเกอร์ใช่ไหม
ใช่อ้าวได้เป็นเรื่องจริงซะงั้นแล้วผมค้างมากี่เดือนแล้วพี่ พี่ต้อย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 ไอ้ต้อยออก
มีเรื่องเหรอ
ผมเดินมาหาเขาผมบอกว่าพี่จะมาตัดน้ำตัดไฟเหรอหน้าตาเขาจริงจังเลยเขาบอกว่าใช่ครับ
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์ไม่ได้ที่เนี่ยบอกว่าใช่ฮะโจ๊กเกอร์ฮะ
ป๋าสวัสดีครับป๋าเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เดี๋ยวจ่ายภายในวันนี้เลยจ่ายแอปเลยจ่ายแอปเลย
เดี๋ยววันนี้ผมจ่ายให้ ขอบคุณครับ
พี่ทานข้าวยังพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ
พี่
พี่
เฮ้ยไม่เอาพี่ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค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 
โอ้พี่วายสวยด้วยนะ
โอเคขอบคุณครับ
ตัวพี่เนี่ยตัวจริงนะเนี่ย
เอาจริงนะออฟฟิศเราเนี่ย หลายล้านหลายล้าน
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ทันได้เข้าเลยจะโดนตัดน้ำละ684 บาท เนาะเงินไปไหนหมดวะถามจริงฮะเงินไปไหนเอาไปเที่ยวอะไรไปอะไร
โอ้โหพี่600 บาทอะโอเคจริงๆเนี่ยมันก็มีจ่ายพี่แต่ว่ามันน่าจะเกิดจากการที่บิลเนี่ยไปอยู่ที่ใครแต่ว่าสิ่งที่ชอบเลยนะเราอะกะจะมาเล่นมุก พี่ครับมาตัดไฟแล้วครับผมใส่เสื้อสูทมาครับเดี๋ยวผมเคลียร์เองกะเล่นมุกไงกะแบบเอไออะ
ไม่เล่นอะไรเลย
เอาใช่ฮะ
จริงนี่ครับจริงนี่ครับ
เอาจริงฮะ
ตัดจริง
มิเตอร์ของคุณเนี่ยบิลอยู่นี่ไงคุณนี่ไงคุณนี่ไงคุณนี่ไง
โอ้โห
กูค้างมาหลายเดือนแล้ว
แต่น่าเสียจริงนะ
โอ้เสียดิพี่ผมอายมากเลยอะ
ฮะ 600 กว่าบาทนะ
กะเล่นมุกใช่600 กว่าบาทเองพี่ผมยังงงเลยเนี่ย
คืออย่างนี้นะทุกคนตั๊ก บริบูรณ์เนี่ยไม่เคยติดตังใคร
ใช่เรื่องจริง
จริงๆแม้กระทั่ง
เรื่องจริง
ลูกน้องหรือน้องๆในออฟฟิศ
ใช่
แต่อันนี้ เรื่องจริง เรื่องจริง ออฟฟิศใหม่โจ๊กเกอร์โดนตัดน้ำตัดน้ำ
ของบริษัทโจ๊กเกอร์ใช่ไหมของบริษัทโจ๊กเกอร์ใช่ไหม
โอ้อนาคตกู
อย่าฝากความหวังไว้ที่กู
แล้วก็บอกว่าเรา จะโตไปด้วยกันโอ้โตแต่ออฟฟิศ
ก่อนจะโตเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำไปก่อนได้งั้นก็ฝากรับผิดชอบกันด้วยนะ เสียหน้าเนี่ยโอเค
เดี๋ยวพี่โอนี่เขาเป็นผู้รับเหมาใช่ไหม
ใช่ผู้รับเหมา
เอาบิลมา พี่ต้องรับผิดชอบ600 กว่าบาทเองโหพี่เดี๋ยวไม่มีน้ำสร้างออฟฟิศพี่
ถ้าใครจะสร้างบ้านหรือว่าสร้างตึกหรือจะสร้างห้างสรรพสินค้าติดต่อช่างโอได้เลย
บริษัท456
ใช่ไหมฮะ
Instruction
ติดต่อเลยผม อะไรนะ
บริษัท456 Construction
ติดต่อให้เลยใครสนใจที่จะสร้างบ้านนะฮะ
สร้างออฟฟิศ
จะสร้างตึกทั้งหมด
โรงงาน
ได้หมดเลย
ได้หมด
ทุกอย่างได้หมดเลยแต่คุณเชื่อไหมว่าตึกของผมเนี่ยและของพวกเราเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยเห็นแบบเนี้ย3 เดือน 3 เดือนใช่ไหมฮะช่างโอ3 เดือน เดือนที่4สร้างเสร็จแต่ความเป็นจริงเป็นไม่ได้เลยครับผมคุณมาสร้างตึกอย่างเงี้ยคุณใช้เวลาแค่3 เดือน4 เดือนเสร็จเชื่อป่ะเดือนที่5มากันทั้งหมดเนี่ยเดือนที่6แม่งทรุดลงมานะ
พี่โอ ถามหน่อยมันจะยุบเหมือนในที่เป็นข่าวไหม ไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่มีครับช่างโอ
ไอ้ที่สั่งเศษขยะกับโฟมมาไม่ใช่ยัดในผนังใช่ไหม ไม่ใช่นะอามเล่นนะฮะอามเล่นนะครับ
บอกเลยนะครับว่านี่คือความภาคภูมิใจนะฮะของพี่น้องชาวโจ๊กเกอร์
ครับ
ทุกๆคนไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีวันนี้ได้ ความสำเร็จ ไม่ได้มาเฉพาะผมหรือพี่บอล แต่มาจากหยาดเหงื่อทีมงานทุกๆคนถ้ารักผมและ พี่บอลทำงานกันให้หนักขึ้น ช่วยๆกัน
มึงขยันพูดนะเดี๋ยวนี้เนาะ ตั้งแต่มึงร้องเพลงเก่งนี่มึงขยันพูดเหมือนกันเนาะ
วันนี้เดี๋ยวจะพานะฮะทุกท่านนะครับผมมาดูบ้านหลังใหม่ของโจ๊กเกอร์กันครับเชิญครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่คุณใช้ปูนลูกดิ่งมอต้าเลยเหรอ
นี่คือของดีที่สุดเลย
เฮ้ย
ปูนลูกดื้อลูกดื้อ
ลูกดิ่ง
ลูกสาวผมดื้อ ปูนเล่นเพื่ออะไรเนี่ยปูนลูกดิ่งมอต้าฉาบอิฐมวลเบา
ปกติเนี่ยถ้าคนไม่รู้ถ้าช่างไม่รู้เนี่ย
ครับ
ปูนฉาบเนี่ยบางคนเขาจะเอาปูนทั่วไปมาฉาบนะ
ถูกต้อง
แสดงว่าพี่โอนี่เขาแบบว่า
ใช้ของดี
แล้วปูนลูกดิ่งด้วย
ใช้ของดีมากๆพี่ต้อยของดีจริงๆครับผม
ไอเหลือไหมวะ
ฮะ
เหลือไหม
เอาไปทำอะไรพี่
เอาไปฉาบปูนที่บ้าน
ฮะเอาไปฉาบหน้าพี่ก่อนไหมเนี่ยหลุมรอยเอ้ยเอาดิอะไรอะทำไมอะ
มึงเห็นมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมฮะรถถังอะพี่ฟันศอกไปมึงเห็นป่ะ
โอ้โหหลบเป็นลูกเมียน้อยเลยเนี่ย
ปาเข้าไปดูไง
นี่นะฮะอ่ะไป
ปาไปดูในหน่อย
โซนนี้ก็คือจะเป็นสตูดิโอเล็กๆใช่
ตรงนี้เหรอ อ๋อ
ใช่ฮะที่เราจะมา ถ่ายงานกัน pack shot ต่างๆถูกต้องครับผมภายในห้องนี้
อ๋อตรงนี้ อ๋อครับ
นะฮะโซนนี้เรียกกันว่า pantry
อ๋อไม่ใช่แคนทีนใช่ไหม
ใกล้เคียงกัน
<laughs> เดี๋ยวของมึงอะไรนะ
ใกล้เคียงกันลูกพี่ pantry
อ๋อแต่ของพี่แคนทีนแล้วมัน
เมื่อกี้นี้ผมก็ไปถามพี่โอมา
พี่โอว่า
pantry
<laughs> แผนที่
ผมก็พูดตามแกอะไร
พี่โอหมายถึงว่าแผนที่หมายถึงแมป
pantry ภาษาอังกฤษคือครัวขนาดย่อมๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เรียกกันว่าสันทนาการแล้วกันเด็กๆก็สามารถจะมานั่งพูดคุยกันได้มาดูหนังกันมาเล่นเกมกันใช่
มีทีวี
ถูกต้อง
นี่เดี๋ยวเราขอเขาอีกไหม
ทีวีถ้าเกิดมีเจ้าไหนมาก็เอาอะ
อ่ะ
มา
ทีวีนะฮะขอเป็นทีวีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขาวดำ
ขาวดำ อะไรเนี่ยเอามาทำเหี้ยอะไรขาวดำอ่ะ
นะจัดมาได้เลย
นะทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้า
นะครับทีวี ใช่ใช่ใช่
นะครับออฟฟิศใหม่พี่ขออะไรอย่างนะ
ขออะไรพี่
ขอห้องน้ำให้มันมีเยอะกว่าออฟฟิศเก่าอ่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำรวมทั้งหมดเลยพี่
โอ้โห ทุกวันนี้กำลังนั่งคุยไอ้ก็มาดิครับใช่ไหม
ครับครับ
มาละเดี๋ยวชั้นหนึ่งมาละขอแยกเข้าห้องน้ำหน่อยครับแล้วเวลาคุยแม่งเสียงวูบวูบวูบ
เด็กเราเยอะเด็กเราเยอะอันนี้ก็คือจะเป็นห้องเก็บของพี่ต้อยเก็บของนะฮะเก็บนั่นเก็บนี่กันไป
โอ้โหอันนี้ห้องใหญ่อ่ะ
นี่คือจะเป็นฝ่าย ตัดต่อ
โอ้โห
โซนนี้นะฮะทั้งหมดนะฮะตัดต่อกับกราฟิก
โอ้โห
ใช่
อยู่กันแบบว่าจะได้แบบดูบรรยากาศแบบสบายๆตัดงานกันแบบ
ใช่
ชิลๆเดี๋ยวนะอันนี้ตั้งแต่เดินมาที่สะดุดอะไรรู้ป่ะผนังออฟฟิศ
อือฮึ
อย่าบอกว่าใช้ปูนของอะไรลูกดิ่ง
ลูกดิ่งมอต้าฉาบอิฐมวลเบา ทั้งหมดเลยพี่ผนังเรียบสวย
เฮ้ย แจ๋วว่ะ
สวยเลย สวยเลยพี่
ปูนที่มันฉาบผนังเฉพาะเนี่ยมันจะทำให้ช่างเนี่ยเวลาฉาบเนี่ยเขาจะเบาแรงขึ้นไหม
ครับ ทำงานได้ง่ายขึ้น
ใช่ไหม
ไวขึ้น
เฮ้ยตั๊ก
ครับ
พี่จำได้ว่าอันนี้มันยังไม่ถึง4 เดือนป่ะวะสร้างออฟฟิศอ่ะ
น่าจะ4 เดือนได้พี่ต้อย
ตั้งแต่เรามาทำบวงสรวงนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้น พิธีกัน
แล้วก็ลงเข็มวันนั้นน่ะ
ใช่
นี่ประมาณ4 เดือนเองนะทำไมสร้างเร็วขนาดนี้วะ
4 เดือน เร็วมากพี่ต้อย
แสดงว่าอาจจะใช้คนงานเนี่ยประมาณเป็น100 คนนะ
ไม่ใช่
เพราะอะไร
2 คน
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับพี่ต้อย
พี่ว่ามันสร้างเร็วแข็งแรงใช่ไหมเอาจริงนะ
เร็วมาก แข็งแรงพี่ต้อยออฟฟิศดีนะพี่นะใช้อิฐมวลเบาแล้วก็ช่างโอเนี่ยแนะนำมาเลยว่าต้องใช้ปูนลูกดิ่งตัวนี้พี่
ปูนลูกดิ่งเนี่ยนะที่เราคุยกันเนี่ยนะ
ถูกต้องเลยถ้าเกิดจะมาฉาบอิฐมวลเบานะพี่ต้อยนะใช้ปูนลูกดิ่งตัวนี้เลยพี่ต้อย
อ๋อ
งานเสร็จไวสวยคงทนสิ่งสำคัญเลยนะเขาเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ผลิตปูนที่ใช้ฉาบกับอิฐมวลเบาบอกเลยนะครับว่าพอเป็นลูกดิ่งแดงตัวนี้นะครับช่างนี่ก็สบายใจสุดๆไปเลยนะครับเพราะปูนดีช่างทำงานสบายเราเองก็ไว้วางใจถ้าช่างการันตีว่าดีเราก็มั่นใจว่าเขาเลือกของดีมาให้ออฟฟิศของเราแล้วล่ะครับ
ถึงว่าที่พี่ถามตั๊กว่าทำไมผนังออฟฟิศเราเนี่ยมันถึงเรียบเพราะว่าบางทีเนี่ยบ้านที่สร้างไม่เสร็จหรือบ้านที่เขาสร้างไปสักพักแล้วเนี่ยผนังเนี่ยมันจะแตกมันจะร้าว
ครับ ครับ
แสดงว่าอันเนี้ยไม่แตกไม่ร้าว
ไม่แตก
เรียบ
ไม่ร้าวดีมาก
ทน
พี่ต้อยจ๋าบอกเลยนะพี่ถ้าดิ่งแดงตรงนี้นะไม่ต้องเป็นห่วงเลยพี่
นี่ไงพี่เดินเข้ามาเนี่ยพี่แบบสะดุดตาเลยคือผนังอ่ะมันเรียบมาก
ใช่ ถูกต้องฮะ
แล้วมันไม่มีรอยที่จะแตกร้าวหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตั๊กขอเสริมเลยนะพี่ถ้าเกิดเป็นสไตล์ loft นะพี่
เหมือนบ้านหลังเก่า
แบบเนี้ยใช่ใช่บ้านหลังเก่าด้วย
อันนั้นรายงานแล้ว
อันนั้นคือ
แสดงว่าไม่ได้ใช้ปูนลูกดิ่ง
แตกกันครอบครัว หลังเก่านี่คือปัญหาแตก
อุ้ยอุ้ย
หยอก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 
อุ้ย อุ้ยอำบ้านตัวเอง
หยอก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 ยิ่งเป็นสไตล์อย่างนี้พี่ต้อย
สไตล์ลอฟ
ล้อแบบเนี้ย
ปูนเปลือย
ถูกต้อง
เราต้องโชว์
นี่เลยนี่เลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่มา
นี่แหละขอบ พระคุณครับ
ฉาบ
ใช่
ปูนผนังออฟฟิศเรา
ใช่
คือผนังดีไม่แตกร้าวออฟฟิศเราก็จะไม่มีแบบการแตกร้าวร้าวฉานอะไร
ถูกต้อง ถูกต้อง
เนี่ยมันเป็นเรื่องฮวงจุ้ย
เพราะที่บ้านมันแตกร้าวแล้วมันก็ลามมาถึงครอบครัวไง
เหรอ
ลูกดิเขาเข้ามาช้า
<laughs> นี่แสดงว่าเป็นเจ้าแรกในการที่จะเอามาฉาบปูนสำหรับอิฐมวลเบานั่นแหละ
ฉาบอิฐมวลเบาใช่
โหแจ๋วว่ะ
ใช่พี่ต้อยจ๋าถ้าดิ่งแดงตัวนี้นะพี่ต้อยนะ
อืม
ไม่ต้องมาเป็นห่วงเลยนะพี่เพราะเขานะครับคืออันดับหนึ่งของปูนฉาบอิฐมวลเบาอย่างที่บอกไปฮะเขาเป็นเจ้าแรกที่พัฒนาสินค้ามาพร้อมกับอิฐมวลเบาเพราะปูนนะพี่ต้อยนะที่จะมาใช้กับอิฐมวลเบาได้นะต้องเป็นปูนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะซึ่งถ้าเลือกใช้สินค้าถูกก็จะช่วยลดรอยแตกร้าวไปได้เยอะเลยนะครับพี่ต้อยจ๋า
อืม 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 อืม
ผนังเนี่ยจะทนอยู่กับเราได้นานแสนนาน
อืม
ถ้าเราเน้นคุณภาพนะ
อืม
ต้องตัวนี้เลยพี่ลูกดิ่งมอต้าฉาบอิฐมวลเบา และสิ่งนี้นะครับต้องขอบอกกันเลยนะครับถ้าทำบ้านแล้วใช้อิฐมวลเบานี่นะครับต้องใช้นี่เลยปูนลูกดิ่งฉาบอิฐมวลเบาหรือดิ่งแดงช่างเขาบอกเลยนะครับว่าถ้าได้ตัวนี้มานะครับผนังบ้านจะแข็งแรงแกร่งทนผิวผนังเรียบสวยหมดห่วงเรื่องแตกร้าวแถมช่างนะครับก็ยังทำงานง่ายนุ่มลื่นมือที่สำคัญนะครับไม่ต้องตามแก้งานและยังฉาบได้ทั้งภายในและภายนอกได้ด้วยนะครับแม่ของเขาดีจริงๆครับ
เนียนๆอย่างนี้อยู่กับเราไปจนกว่าบิลีฟจะมาเป็นผู้บริหาร
ไม่น่าจะมาทางสายนี้ลูก น่าจะไปสายอื่นแล้วลูกผม
เฮ้ยจริงๆนะอยากจะให้ทุกคนนะพอมันเห็นความเนียบความเรียบของมันเนี่ยจริงๆเนี่ยตั๊ก
เนียนพี่เนียน
เนียนจริง
เนียนจริง
ตั๊กลองรูปดิ
ผมก็ดีนะ แต่สิ่งที่หนูนะจะชอบมากๆเลยนะฮะวิวพี่บรรยากาศมันจะเปิดโล่งๆแล้ว
เขียวๆนะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อันนี้คือห้องอะไรเนี่ยห้องนี้
ประชุมครับผม
อ๋อห้องประชุม
ใช่แล้วเวลามาพูดคุยกันนั่นนู่นนั่นนี่พี่
อ๋อ
outing กันนั่นแหละก็มาพูดคุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
รองรับกับพอดีกับพนักงานของเราถ้าประชุมใหญ่อะไรตรงนี้ได้
ประชุม ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับโอเค
ห้องนี้ห้องอะไร
บัญชีพี่
โอ้เนี่ยตั๊กเห็นไหม
ใช่
เห็นปูนเห็นผนังเนี่ยโอ้โห
ครับ
มันเรียบมันกริบจริงๆว่ะ
นี่แหละฮะมาจากลูกดิ่งมอต้าฉาบอิฐมวลเบาฮะ
อันนี้ที่ใช้ให้พูดเมื่อกี้ใช่ไหมคือให้พูดอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ส่งให้นิดนึงพี่ต้อยจ๋า
เฮ้ย
อันนี้คือเป็นห้องส่วนตัวของลูกพี่เลย
พี่คนเดียวเลยนะ
หลายคนดิพี่ นี่
เดี๋ยว
ครีเอทีฟใหม่มาเนี่ยสวัสดีครับครีเอทีฟ สวัสดีครับผมสวัสดีครับครีเอทีฟ
อันนี้คือห้องครีเอทีฟ
ถูกต้อง
โอ้โห
โล่งๆสาวว่ายน้ำใช่
มีสระว่ายน้ำส่วนตัว เหรอ มันตื้นกันนี่ อันนี้เป็นระเบียงเฉยๆไหมหรือว่าอ๋อนั่งเล่น
นั่งเล่น นั่งเล่นใช่พักผ่อนเอาละเอาไปคิดงานพี่
แล้วสบายเลยเพราะว่าบ้านพี่ก็อยู่ใกล้ๆนะแม่บ้านพี่ก็อยู่ใกล้ๆด้วยพี่มาให้ช่างเขาบิ้วใหม่ละ
ถ้าเกิดพี่ดูสักขนาดนี้นะไม่น่ามาทำงานอ่ะ
เมื่อกี้พี่ข้ามไปห้องหนึ่งห้องนี้ อันนี้ห้องอะไร
ฟิตเนสฟิตเนส
ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงไม่เอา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 
เดี๋ ยวอันนี้พาเข้าไปดูหน่อย
ไม่เอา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 
อันนี้คือห้องอะไร
อะไร
อันนี้คือห้องอะไร
ไม่มีอะไร
อ้าว
ไปห้องดู
งั้นนี่พี่พูดนะ
ไม่ต้องพูดไป
อันนี้เอาไว้พักผ่อน คือมึงวางแผนแล้วแหละตอนมึงทะเลาะกับเมีย มึงจะได้ไม่ต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าอะไรอยู่มึงจะไปอยู่นี่
ไม่ มา
ดูหน่อยดิ
ยอมเปิดแล้ว ไม่มีอะไรมากพี่ต้อยก็เป็นห้องเล็กๆพี่
เหรอไอเห็นช่างโอว่าห้องเนี้ยทั้งกระจกทั้งผนังเนี่ยมันเก็บเสียงหมดทำเพราะอะไรเก็บเสียง
ใช่แล้ว ไม่มี
นะช่างโอ
ไปเถอะไป
เก็บเสียง
ไม่มี
กระจกสองชั้นผนังเนี่ยกันเสียงอันนี้ผมรู้มา
พี่ต้อย มึงฟังกูนะกูเพิ่งจะดีๆกับเมียอยู่นะเดี๋ยวไปพูดไม่เอาไม่ดีๆ
เรื่องจริงนะ อันนี้เป็นห้องอะไร
อะไรฮะ
นี่ห้องอะไร
บันทึกเสียง
อ๋อ
ลงเสียงเหรอพี่
แล้วห้องนี้อ่ะ
นี่ไงพี่ฟิตเนสครับผม
ก็มีพวกเวทพวกลู่วิ่งอะไรเงี้ยเหรอ
ขนาดย่อมๆพี่
อ๋อ
ใช่ฟิตเนสกันพี่ต้อยจ๋า
ตรงนี้เป็นอะไร
สวนแล้วพี่
อ๋อถ่ายงาน
ใช่
outdoor อะไรก็ได้ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อ
เป็นสวนใช่ครับ
ไอ้แบบดึกๆเขาจะมีมานั่งอะไรโชว์ไหมถาม
มีพี่
เหรอ
ที่หยดจะมา
จริงเหรอ เฮ้ย
ประมาณนี้
โอเคนะ
คร่าวๆ
พี่ว่าโล่งโปร่งดี
แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟุก มีเงินเพิ่มขึ้น เราอาจจะได้ที่แปลงนี้
ตรงนี้นะ
แล้วก็ใฝ่ฝันเลยฮะสตูดิโอแต่สิ่งสำคัญเลยนะมีทุกวันนี้ได้เพราะพวกเราทุกคน
ใช่
แล้วก็แฟนคลับ
ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะ
ที่รักพวกเราครับ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัว ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าจะมาใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าอยากอยู่แล้วมีความสุขเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไม่ต้องใหญ่มาก
ขาดเหลืออะไรช่วยเหลือกันเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม
เอ้ย โอนให้พี่200
ฝากไปจ่ายค่าน้ำก่อนตอนนี้โอเควันนี้ลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับผมที่รักพวกเรานะครับสวัสดีครับ